วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับที่พักแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี่เอง ที่นี่มีชื่อว่าโฮมสเตย์เกษตรกรรมร่ำรวย ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเฟือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมร่ำรวยนะคะ ก็ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2560 ค่ะ โดยที่เกษตรกรแต่ละคนนะคะ ก็ประกอบอาชีพแตกต่างกันไปนะคะ อย่างตัวประธานเองเนี่ยก็จะทำสวนกล้วยหอมคาเวนดิชค่ะ แล้วก็มีสวนมะพร้าวนะคะ แล้วก็พืชสมุนไพรต่างๆ ส่วนสมาชิกท่านอื่นเนี่ยก็จะมีทั้งทำนาค่ะทำสวนมะม่วงทำฟาร์มจิ้งหรีดนะคะทำขนมจีนขาย แต่ถามว่าทำไมเราถึงมารวมตัวกันได้ล่ะคะ เพราะเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ นั่นก็คือต้องการที่จะทำตลาด ขยายตลาดจากภายในชุมชนนะคะ ไปสู่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศและต่างประเทศค่ะ
ที่นี่เขาจะเป็นที่พักและยังเป็นศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย หากใครที่ไม่ได้มาพักก็สามารถมาเรียนรู้เรื่องของการเกษตรสมัยใหม่ และสามารถเข้ามารับประทานอาหารของกลุ่มได้เหมือนกัน บอกเลยว่ามีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นชาบูมะพร้าวน้ำหอม ถือว่าเป็น signature ของที่นี่กันเลยทีเดียว หอยเป๋าฮื้อลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บมากๆ แกงคั่วหอยเป๋าฮื้อ แน่นอนค่ะว่าเป็นที่เด็ดของอำเภอพิชัย ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พิซซ่าหน้ามะพร้าวน้ำหอม อุ่นๆจากเตาพร้อมชิมกันเลย อร่อยมาก
ค่ะและนี่ก็เป็น signature ของทางกลุ่มนะคะมันคืออะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาบูมะพร้าวน้ำหอม 100%ค่ะ 100%ยังไงสงสัยใช่ไหมคะ ก็คือน้ำซุปของเราค่ะ เป็นน้ำซุปที่ทำจากน้ำมะพร้าว 100%ไม่ได้ผสมน้ำเปล่าหรืออย่างอื่นใด ๆ เลยนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ก็จะได้ความหอมความหวานของน้ำมะพร้าว 100%เลยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับถ้ามาถึงที่นี่แล้วนะคะ ตอนเช้าค่ะท่านสามารถมาเดินชมในสวนก่อนได้เลยค่ะทำความรู้จักกับต้นพืชแต่ละชนิดนะคะ เราก็จะมีไกด์ไว้คอยบริการค่ะ จะอธิบาย story ของต้นไม้แต่ละต้นให้ท่านฟังนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย3 วันก็พูดไม่จบค่ะ เพราะว่าต้นไม้ของเราในเนี้ยมีหลายร้อยชนิดมากนะคะ แล้วก็ท่านสามารถมาทำอาหารเองได้ที่นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะคะ แต่ละท่านใดที่มาตั้งแต่เช้าเนี่ยรับประกันเลยว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ท่านได้อิ่มตาอิ่มใจและอิ่มท้องกลับไปด้วยค่ะ
และแน่นอนว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็ต้องเป็นการมานอนพักสักคืน บ้านของเขาเนี่ยสร้างมาจากไม้ไผ่ทั้งหลังเลย และที่สำคัญมีเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้น location ตั้งอยู่ภายในศูนย์การเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ท่ามกลางธรรมชาติอย่างใกล้ชิด กับวิถีชุมชน ให้ feel แบบคนในพื้นที่กันเลย โดยเขาจะเปิดให้พักเป็นแบบฟาร์มสเตย์เน้นการพักผ่อนแบบเป็นกันเอง มีเจ้าของดูแลตลอด ถ้าใครชอบความสงบความเป็นส่วนตัว แอบกระซิบเลยนะคะว่าต้องมาลองสักครั้งค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นที่พักที่มีเสน่ห์มากๆเลย อยากให้ทุกคนมาพักที่โฮมสเตย์เกษตรกรรมร่ำรวยดูนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยศิริ สุภลักษณ์กินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมสนับสนุนกลุ่มอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดียิ่งขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ